ไม่ท้อทำอะไรก็เจ๊ง ไม่คิดแบมือขอใคร อาณาจักรป๋าเทพ โพธิ์งาม ขายสมบัติชิ้นสุดท้ายเริ่มชีวิตใหม่ที่ราชบุรี เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาเลยสักครั้ง ต่อให้ต้องล้มอีกกี่ครั้งก็พร้อมลุกขึ้นสู้ใหม่เสมอสำหรับป๋าเทพ โพธิ์งามที่ก่อนหน้านี้ทางเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพ ได้ออกมาประกาศปิดรับออเดอร์ขนมเปี๊ยะชั่วคราวเนื่องจากได้มีการย้ายฐานการผลิต จากศาลายาจังหวัดนครปฐมไปผลิตที่ไร่ป๋าเทพตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี และเมื่อไม่นานมานี้ป๋าเทพก็ได้มีโอกาสเปิดใจผ่านรายการว่าไม่ได้ขายขนมเปี๊ยะสามเดือนต้องไปยืมเงินคนโน้นคนนี้ และขายที่อีกตอนนี้แบ่งที่สมบัติที่มีชิ้นสุดท้าย สิบเก้า ไร่ขายไปเจ็ดไร่ เตรียมทำธุรกิจใหม่ที่ราชบุรีตำบลเดียวกับครัวลุงรงของจตุรงค์โพธาราม พร้อมกับอัปเดตความคืบหน้าของไร่ป๋าเทพว่าตนตัดสินใจทุ่มทุนก้อนสุดท้ายจากขายที่มาทำไร่ป๋าเทพเปิดเป็นร้านอาหารที่พักศูนย์เรียนรู้เพาะเห็ดทำปุ๋ยมีอาหารฝรั่งโดยเชฟที่เคยไปอยู่อเมริกามา สามสิบหก ปี อายุเราสมควรที่จะพอในทางที่เราเดินมานานต้องคิดทำอะไรไว้ก่อนจะเดินต่อไม่ได้ จะได้มีไว้ให้ลูกหลานในการเดินต่อไปป๋าเทพกล่าวนอกจากบทบาทตลกแล้วป๋าเทพบอกว่า โดยส่วนตัวบ้าทำธุรกิจมากตั้งแต่เด็กอยากเป็นนักธุรกิจ ไม่เคยคิดอยากอยู่วงการบันเทิงเลย ธุรกิจแรกที่ทำคือร้านอาหารไทย แถวจังหวัดนนทบุรีเปิดตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าสองศูนย์ เช่าตึกอาคารพาณิชย์สองคูหาลงทุนล้านกว่าบาทสาเหตุที่เปิดร้านอาหาร เพราะเห็นคนอื่นทำเลยอยากลองทำบ้าง แต่พอได้ทำจริงๆปรากฏไม่ชอบเปิดได้ไม่นานก็เจ๊ง หลังจากป๋าเทพได้ชิมลางธุรกิจแรกไปเริ่มติดใจ หลังจากนั้นก็ทำธุรกิจอื่นๆอีกเรื่อยมากว่า ยี่สิบ ธุรกิจ ซึ่งทุกธุรกิจที่ตลกชายคนนี้ทำล้วนแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ และไม่เข็ดที่จะลงทุนเพราะป๋าเทพถือคติว่า นี่คือความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาเรียนรู้ไม่ใช่ความล้มเหลวแต่ประการใด ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ